เอานะครับ การประยุกต์อนุพันธ์นะครับที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ ก็คือการหาค่าเหมาะสุดนะครับ ค่าเหมาะสุด นะครับ ก็เรียกว่าเรื่องโจทย์ปัญหาค่าสูงสุดต่ำสุดแล้วกันนะครับ คือเราจะมีโจทย์ปัญหามานะครับ ทีนี้หลักการก็คืออะไร หลักการในการแก้โจทย์ปัญหาพวกนี้นะครับ หลักการนะครับก็คือ 1 เลยนะครับ เราต้องดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม อะไรที่เกี่ยวข้องกับ ต่ำสุด สูงสุด สูงสุดนะครับ สูงสุด สูงสุด โจทย์ถามอะไรเกี่ยวกับสูงสุดต่ำสุด ถัดไปนะครับ เราต้องทำอะไร เราต้องข้อ2นะครับ เราต้องสร้างฟังก์ชัน ตัวนี้แหละครับคือความยาก แต่มันมีประโยชน์ครับ สร้างฟังก์ชัน สร้างฟังก์ชัน ตัวแปรเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในแคล1นะครับอยู่ในแคล1ซึ่งเราเรียนแค่ตัวแปรเดียวนะครับ สร้างฟังก์ชันนะครับ ตัวแปรเดียวที่เกี่ยวกับสิ่งที่โจทย์ถาม ที่เกี่ยวกับโจทย์ถามอ่ะ เราต้องไปสร้างฟังก์ชัน ที่เกี่ยวกับโจทย์ถาม สร้างให้ได้นะครับ กระบวนการถัดไปพอเราได้ฟังก์ชันมาเสร็จปุ๊บ อันที่3นะครับ เราก็หาจุดวิกฤต หาจุดวิกฤตนะครับ หาจุดวิกฤต หาจุดวิกฤตตัวนี้คืออะไรนะครับ จุดวิกฤต ก็คืออะไรครับ ก็คือแก้สมการอ่ะ แก้สมการนะครับ นั่นเองนะครับ แก้สมการ ตัวนี้นะครับ เราทำคุ้นๆอยู่บ่อยๆนะครับ กระบวนการที่4นะครับ กระบวนการสุดท้ายละ เราก็ทดสอบค่านะครับ การทดสอบค่าตรงนี้โดยทั่วไปนะครับ เราก็มักจะใช้การทดสอบแบบอะไรครับ ทดสอบโดยอนุพันธ์อันดับ1นะครับ ไม่รู้จำได้ไหมนะ ทดสอบแบบ อันดับ1 อันดับ1หรือเราอาจจะทดสอบโดย อันดับ2ก็ได้นะครับ อันดับ2ในการทดสอบก็ได้ หรือบางครั้งนะครับ ก็เลยไม่ทดสอบเลยก็มีครับ เพราะว่าบางครั้งแล้วนะค่ามันเกิดมาค่าเดียวเงี้ยเราเขาก็โอเคมันได้แหละ โดยวิธีการลักษณะแบบนี้มันได้แหละนะครับ มันก็ไม่ต้องทดสอบก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ บางอันเขาก็อนุโลมให้ แต่จะให้ชัวร์เราก็ทดสอบไปนะครับ ถนัดแบบไหนแบบอันดับ1หรืออันดับ2ก็ทดสอบแบบนั้น โอเคเนาะ ลองดูตัวอย่างครับ <coughs> ลองดูตัวอย่าง จงหาจำนวนซึ่งมีผลบวกเท่ากับ10และมีผลคูณมากที่สุด ดูนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามคือผลคูณมากที่สุด โจทย์ถาม โจทย์นะครับ โจทย์เกี่ยวข้องกับอะไร โจทย์บอกว่าผลคูณมากที่สุด ผมไม่เขียนโจทย์ถามเหมือนกันครับ เอาผลคูณมากที่สุดแล้วกัน ผลคูณมากสุด โอเคนะครับ ผลคูณมากสุด ทีนี้ จะทำให้เกิดผลคูณได้ผมก็ต้องเริ่มต้นให้อะไร ให้จำนวนจริง2ตัวมา จำนวนจริง2ตัวมานะครับ ให้จำนวนแรก จำนวนแรกนะครับเป็น x จำนวนที่2เป็น y จำนวนที่2ครับ เป็น y 2ตัวคูณกันต้องมากที่สุด ทีนี้อย่างที่บอกครับมันต้องตัวแปรเดียวนะครับมันต้องตัวแปรเดียว จากเขาบอกว่าอย่างนี้ จำนวน2จำนวนเนี่ยบวกกันแล้วเท่ากับ10ผลบวกเป็น10ก็จะได้นะครับ x บวก y เท่ากับ10นั่นคือ นะครับ y ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ y ก็จะเท่ากับ10ลบ x ครับ y ได้10ลบ x ครับเพราะฉะนั้น ผลคูณครับ ผลคูณมากสุดนะครับมันก็จะส่งต่อว่าโอเคผมก็สร้างเป็นฟังก์ชัน fx เท่ากับอะไรผลคูณก็คือเอาจำนวน2ตัวมาคูณกันคูณกับ x แล้วก็ y คูณกันซึ่งมันคือ x คูณกับ10ลบ x นั่นเอง ครับเพราะฉะนั้น fx ของเรา fx นะครับ fx ผมก็เขียนสรุป fx อีกทีหนึ่ง fx คือผลคูณนะครับก็จะเท่ากับ x คูณกับ10ลบ x ซึ่งเท่ากับ 10x ลบ x กำลัง2ผมก็ดิฟ1ครั้ง ดิฟ1ครั้งก็ได้10ลบ 2x โอเคไหมครับจับสมการเท่ากับ0ครับ0เท่ากับ10ลบ 2x แก้สมการครับกำลังหาจุดวิกฤตอยู่นะครับก็ได้เท่ากับเท่าไหร่2x 2x เท่ากับ10จับย้ายข้างนะครับก็ส่งผลให้ x เท่ากับ x เท่ากับ5โอเคนะครับส่งผลให้ x เท่ากับ5 x เท่ากับ5ตัวนี้นะครับ x เท่ากับ5ตัวนี้เป็นจุดวิกฤตละ x คืออะไร x คือ จำนวนแรก โอเคนะครับทดสอบนิดนึงครับ ทดสอบนะครับทดสอบ นะครับ ผมก็ ขีดเส้นจำนวนดูนะครับ นี่ผมใช้การทดสอบแบบอันดับหนึ่งเนาะจะได้ไม่ต้อง แล้วแต่เรานะครับอันนี้5ผมก็เอาตัวเลขที่อยู่ตรงเนี้ย6นะครับมาแทน6แทนเข้าไปในนี้6นะครับ6แทนเข้าไปในนี้นะครับก็เป็น10ลบด้วย2คูณ6เท่ากับเท่าไหร่ครับติดลบครับติดลบ เนี่ยตัวนี้เป็นลบ เป็นลบนะครับถัดไปครับ เอา4แทนเข้าไปนะครับ4แทนเข้าไป ก็ออกมาเป็นบวกครับ เป็นบวก เป็นบวก นะครับแปลว่าอะไรแปลว่า มันเป็นฟังก์ชันเพิ่มแล้วมันก็เป็นฟังก์ชันลดมันก็เลยให้ค่าสูงสุดโอเคนะครับเพราะฉะนั้น นะครับ x เท่ากับ5 x เท่ากับ5นะครับให้ค่า เป็นจุดสูงสุดนะครับ x เท่ากับ5นะครับ เป็นจุดสูงสุด สัมพัทธ์นะครับ โอเคนะครับดังนั้นนะครับ จำนวนแรก คือ5จำนวนที่2ครับจำนวนที่2จำนวนที่2นะครับ จำนวนที่2ก็คืออะไรครับจำนวนที่2มันคือ y ซึ่ง y มันคือ10ลบ x ก็คือ10ลบ5ก็คือ5จำนวนที่2ก็คือ5นะครับ จำนวนแรกคือ5จำนวนที่2ก็คือ5ก็แค่นั้น โอเคนะครับคือ5กับ5เนี่ยจะได้ผลคูณมากที่สุดความหมายมันคืออย่างนั้นผลคูณมันจะมากที่สุดถ้าเราไปเอาตัวเลขอื่นก็จะไม่มากไม่เท่ากับ25แน่ๆจะน้อยกว่า25โอเคนะครับ ลักษณะนั้นหลักการคืออะไรสังเกตนะครับผมเริ่มต้นด้วยการนี่ครับผมเริ่มต้นด้วยอะไร ดูครับว่าโจทย์ เกี่ยวข้องกับอะไร แล้วผมก็ไปกำหนดมันเป็นผลคูณใช่ไหมผมก็ต้องไปดูครับสร้างจำนวนแรกจำนวนที่2ถูกไหมครับกระบวนการถัดไปเนี่ยผมก็จัดการนะครับเดิมที่เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันของ fx เท่ากับ x คูณ y แต่ว่าอย่างที่บอกครับมันต้องเป็นตัวแปรเดียวผมก็เลยไปจัดการ y เท่ากับ10ลบ x นะครับแล้วก็มาแทนค่าไปนะครับก็จะออกมาเป็นตัวนี้ <coughs> เห็นไหมครับก็ออกมานี่เป็นเหลือแค่ตัวแปรเดียวพอตัวแปรเดียวเสร็จปุ๊บก็หาอนุพันธ์เลย นะครับหาอนุพันธ์เลยนะครับก็ได้ตัวนี้ออกมา เห็นไหมพอหาอนุพันธ์ปุ๊บ จับสมการเท่ากับ0ได้ x เท่ากับ5 x เท่ากับ5มาทดสอบนิดนึงครับสุดท้ายปุ๊บมันก็ส่วนใหญ่มันเป็นคำตอบนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นคำตอบเลยแหละนะครับ แต่ก็ทดสอบนิดนึงนะครับเพื่อให้มันถูกระบบมันนะครับโอเคนะครับ